เราเอาแต่อันแกงนี่เอาก้อนไอ้จุ๊บเอาอันเอาเซ็ตเอาไปให้เราจัดแจงแกงนี่มันเอาเขาแจ้งนี่นะเขาเสื้อนี่ ตามกันก็ได้ อันนี้ไปใช่แล้ว เอาน้องเอากวาดกิน
บอกบ่ได้ท่าคำ
นี่น้องเอายูไปใช่แล้วยูกวาดได้
อยู่
ได้ไอ้จุ๊บ
ขนาดนี้
ยูกวาด เออเอ็นปัดเอากันได้ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โมทุกผู้ทุกคนที่เขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เราจะได้มาอนามัยกันต่อทุกคนเอ่ยงานเฮาก็จอเข้ามาแล้วเนาะเป็นมืออื่นนี่เองงานเฮาก็ได้การลงคลิปของสาวนกก็ จะลาซาได้ทุกคนเอ่ยกะ ขอให้ทุกคนเข้าใจสาวนกเนาะ ช่วยเบิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนกแด่ เพราะว่าช่วงนี้ก็เวียก หนักสุดทุกคนเอ่ย บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนสาวนกหาเวลาที่ ตัดคลิปลงคลิปก็ ยากเนาะก็ได้ลงแต่มือมือละสองคลิป เพราะว่าช่วงนี้ป๊าดเวียกหลายทุกคนเอ่ย บางท่านก็ก็อยากให้สาวนกอ่าลงคลิปวันต่อวันเนาะแบบว่าอันถ่ายมือนี้ให้ลงมือนี้พร้อมสินะแต่ว่าสาวนกก็บ่ค่อยมีเวลาทุกคนเอ่ย แต่ละมือกะโอ้ยหาเขาเจ้าอนามัย หาเขาเจ้าเฮ็ดเวียกหยังมันแบบ หาเวลาจีพักผ่อนก็บ่มีนะ คือว่าเนาะคือกับ อ่าเฮาเก็บปูสักกระดงนี้มื้อนี้ก็มีแต่นางลี่ลุกมาอนามัยนี้เนาะก็ เว้ากันวากวากมาแต่เช้าๆหากก็ได้กินข้าวกินข้าวแล้วก็มางม อ่าส่วนเขาเจ้าอนามัยกันต่อเนาะ ส่วนจูผู้ใส่กะ บ่ฮะแบ่งกันได้ว่ะ ไปเอามาว่าหากันไปอัน เอาบ่ต้องไปเฮ็ดอันตูบนั่นอยู่เฮิงหุ่นหมดเนาะ ไอ้ส่งจากไปบ่ไปฮึ หากะมา ไป ว่าไปอัน เพราะว่านเฮิ่นมาฮับเอาไปจากมือสองสามมือตี้ห้ามว่าบ่ได้เงิน ไปซอยเขาละละ อันนั้นก็ได้ ติ๊กเอ้ย ติ๊ก ติ๊ก ติ๊กเอ้ย เมื่อกี้นี้ยังปากน้ำเฮาอยู่ก่อเพราะว่าตอนสาวนกอัน ขึ้นไปเอาตุกน้ำเนาะขึ้นไปเอาตุกน้ำก็เอินใส่เอินใส่แล้วก็มาสาวนกก็มาได้น้ำหัน กลับคืนขึ้นมาบ่ปากละ ติ๊กเอ้ย ติ๊ก ลงมาอนามัยเฮือนใส่กันไว้ อนามัยเฮือนสาวติ๊กเนี้ยคันเข้าอันเจ้านายมาจากน้อยเขาจิว่าสาวติ๊กขี้คานแหละนะ มีอันมี เอฟ ซี มาแต่ให้ได้ก็เพิ่นเอามาคั่วเรียนมาให้แน่มาไว้มาอนามัยกลางบ้านได้ไปเสาเสาลีเคยกินบ่มะขั่วเรียนน่ะบ่เคย
บ่เคย
บ่เคยเบิ่งหาเบิ่งเนาะ
เบิ่งก่อน
เออหาเบิ่งเอื้อยหาเบิ่งแม่มานี่เบิ่งก่อนเนาะลุกมาอนามัยใส่กันเด้ออนามัยเฮือนให้เฮือนลาวเด้อแล้วตัวลุ่มหุ่นเฮาอนามัยรวมกันตัวลุ่มหุ่นน่ะไอ้ส่งไปหุ่นแล้วบ่เอาบ่ไป
เดี๋ยวต้องคุย
ไอ้คุณอันเอาหาขึ้นไปหุ่นแล้วก็ไอ้คุณน่ะ
เออ
บ่เห็นนี่ตัวนี้นี่ก็สิได้กวาดอนามัยออกเบิดนี่อันนั้นน่ะเฮิงหุ่นก็ส่วนผู้ใดอนามัยก็เซยไอ้ส่ง <coughs> ส่งลุกมาเฮ็ดเวียกใส่กันไว้มามาเฮ็ดเวียกใส่กัน
คนนั้นว่ามันเฮ็ดเป็นตัวเป็นปืนไปไปเข้าที่
เมียงว่าไปกดหน้าเมย
เอ้เห็นแต่เมื่อจะ
เฮ็ดหน้าแล้วบ่ได้เงินจะกิบซำแหละได้
ได้เขา
ได้เขาสั้นน่ะเขาน่ะ
โอ้ยเกี่ยว
โอ้ถ้าเบิ่งเนาะบัดยามเกี่ยวมาสิได้จักเป่าไปซอยกันไอ้ส่งไปทางนั้นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางนั้นก็ได้เฮ็ดเวียกอยู่ทางนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดเวียกอยู่ที่ก็บ่ได้ฮักได้ฮ้อน <coughs>
เจ็ดเห็นกันบ่
อย่าละเหอะอันนั้นนะเมี่ยงเกาะ
ดัว
ลวดจัก
ดัวดัวคนเหรอวะ
เออมาอนามัยใส่กันซะนี่แหละเฮาอนามัยหลังจากเฮาอนามัยกลางบ้านนี่แหละแล้วเฮาไปล้างห้วยใส่กันเด้อล้างห้วยใส่กันล้างห้วยล้างบ่วงตัวนั้นหันไว้ <coughs> อืมเออสลีอนามัยแล้วเนาะอัน
อันนี้นี่ค่ะเลย
เบิ่ง ไปเฮาไปอันเอ้ยนกจีตัดไม้เฮ็ดไม้งามมือฮะแล้วเฮากวาดตัวนั้นใส่กันเนาะเฮ้อมามาอ่ะเดี๋ยวสนุกค่ะสลีกวาดอันนี้ก่อนทุกคนเอ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะได้อนามัยนี้ก่อนนี่เฮาอนามัยตัวนี้นี่ค่ะนะอ๋อ
เจาะ
ดีเพิ่นเอาอันขาเหล็กมาส่งเนาะนี่เฮาอันเฮาจัดเครื่องนี้แล้วห้องนี้เฮาเอาไว้อันเฮ็ดบ่อนครัวกินห้องนี้นี่นะแล้วเฮาไปจัดตัวนั้นเนาะไปจัดใส่กันเนาะ
โอ้เอาอยู่กวัดก่อน
เอออายุอันอายุมากวาดนำได้ก็ได้มาไอ้ซกเฮามาค่อยจัดค่อยแจ้งไปเอ๊ะบ่อันบ่ต้องอันคือเกิบขึ้นเด้อมันเปื้อนค่อยจัดค่อยแจ้งไปนำกันไอ้ส่งเอ้ยช่วยกันไปซะเนี่ยมันงานนี้ก็เฮ็ดเพื่อเฮาหั่นแหละเพื่อได้รายได้มาก็ซื้อข้าวซื้อน้ำไปปนปักปนทองเฮาหั่นแหละไปกัน
อ่ะอยู่ว่าไอ้นี่กวัดมัน
เอ้ย มาสาลีมาคนอันนี้ใส่กันไปมาจัดแจงตัวนี้ดีๆมาเอาเอาแต่อันแจ้งนี้เอาก้อนไอ้ซุกเอาอันเอาเช็ดเอาไปฮัดแล้วเราจัดแจงแจ้งนี้มันได้เอาเขาแจ้งนี้ก่อนนะเอาแจ้งนี้
ตามอันจะได้
อันอยู่ไปซะแล้วเอ้าน้องเอากวาดทำจีดิ
น้ำหอกบ่ได้อาบทำ
ลี่
เฮ้ย
น้องเอาอยู่ไว้ซะแล้วอยู่กวาดใส่
นี่ อยู่กวัดอัน
ใส่ไอ้ซุก
ขนาดเขาเนี่ย
อยู่กวาดเออเบิ่งเด้อเอ้ยลูกปัดนี่เอากันเด้อมันอยู่มาเนี่ยได้จังน้อยก็ยามันมัน
นี่ก็มีน้ำตาลน้ำตาลปลาแดกก็มีปลาแดกมีที่ส้ม
เบิ่ง อันนี้อันใดเป็นเกลือเป็นนัวเราออกให้น้องได้หนอ
เจ้ามีอัน
เออ
ในนกมีมีแตงว่ามันบ่มีแตงว่าหรอกมีที่
อืม เกลือบ่
นั่นเลย
เกลือนี่บ่
เกลือมี
อืมเอาออกให้น้องเนาะเอาไว้อันถ้ากินเนาะ
นี่หนักกินยังเออเกลือ
อืมเข้ามื้อวานนี้นะบอกให้จัดจัดบอกให้จัดน่ะมันก็เกี้ยงไปเหรอวะเออ
ปักเลยนี่
อ่ะยกมาเดี๋ยวมากวาดออกก่อนตัวนี้เอาออกไปพ้นสลิดเอาอันเอาไปหัดไว้ไว้อันเพื่อเขาซอยหักซอยหยักใส่นี่เด้อไอ้ส่งเด้อมาไว้นี่เด้อตัวนี้เอาไว้ซักใส่นี่อันนี้นะเป็นผ้ากันเปื้อนเอาบ่
เอา
ซักไว้เวลาเราอันแต่งกินเราก็ซุกใส่ก็จะเอาผ้าตีนมาส่งกินอืมทางนั้นขึ้นมาแล้วดิ ไปพากันจัดเมียนเขาเด้ออันนี้กวาดดีๆเด้อหมวกอันนี้น่ะเอาออกไปหุ่นเด้อ จัดเมียนดีๆเบิ่งเอ้ยนกไปหับแขกก่อนเด้อ เอาจังซั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ